การ์ตูนคุณธรรม ตอนคนเราเกิดมาต้องมีหน้าที่ วันหนึ่ง เณรน้อยและหลวงตากำลังเดินไปตามทาง ขณะที่มีรถลากด้วยวัวบรรทุกของเต็มคันรถลากผ่านมา
โอ้ยช่างเป็นงานที่หนักเหลือเกินนะครับหลวงตา
สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งในโลกนี้มีคุณสมบัติตามธรรมชาติและมีหน้าที่ในชีวิต อย่างเจ้าวัวที่ผ่านไปนั้นการลากรถหนักๆนั่นเป็นหน้าที่ของมัน แมวถูกสร้างมาให้จับหนูมันก็เป็นหน้าที่ ผีเสื้อถูกสร้างมาให้ช่วยเพาะพันธุ์สิ่งมีชีวิตนั่นก็เป็นหน้าที่
หน้าที่เหรอครับ
อืม
และมีเพียงแต่สัตว์ทั้งหลายเท่านั้นเหรอครับที่มีหน้าที่
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น มนุษย์ควรรู้หน้าที่ของชีวิตเช่นกัน ทหารเสียชีวิตในสนามรบเพื่อเป็นการรับใช้ประเทศชาติ เหล่าอาจารย์ถ่ายทอดความรู้ของพวกเขาเพื่อสร้างบุคคลที่ฉลาดและมีความรู้ในอนาคต หมอรักษาคนไข้ดังรักษาตนเอง นั่นเป็นเพราะเขาทั้งหลายเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นหน้าที่ของตน นะ
หมายความว่าเราทุกคนควรจะมีหน้าที่ของตนใช่ไหมครับ
ถูกต้อง คนเราเกิดมาในโลกนี้เพื่อทำหน้าที่เหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าและมีความหมาย
อืมหลวงตาครับ แล้วหน้าที่ของหลวงตาคืออะไรเหรอครับ
อืม <laughs> พวกเราผู้ปฏิบัติดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย เพื่อที่จะเผยแพร่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ผู้คนทั้งหลาย เพื่อพวกเขาจะได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ นั่นเป็นหน้าที่ของพวกเราอย่างไงล่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นผมจะขอตัวไปค้นหาหน้าที่ของผมก่อนนะครับ
<laughs>